ก็ <laughs>
เขิน
เขินมากพูดเลยค่ะ
เขินมาก
ก็แต่จริงๆย่าอยากแต่งมานานแล้ว
อืม
ชอบมากเป็นเป็นเอ่อ Disney character ตัวหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าแบบเพลงมันแบบ empower มากๆ ก็เลยจริง ๆ ดีใจค่ะที่ได้ร้องอายนิดหน่อย เพราะว่ามันร้องยากเสียงเหินเป็นบางช่วง
แต่เราเสียงใสมากเลยนะ
ซ้อมนานไหมคะ
ซ้อมนานมากซ้อมซ้อมค่ะแบบขอบคุณคุณครูกีตาร์มากๆ ที่แบบทนกับย่ามากๆค่ะ มันยากมันยากที่สุดในทุกเพลงที่เคยต้องร้องมาในชีวิตค่ะ
ให้ให้หนูลองอีกรอบได้ไหม
ไม่ได้
One one more time
No.
Let it go แต่แต่ว่าก่อนหน้านี้พี่ก็เห็นหนูแบบเขาเรียกอะไร up look เป็นผมบลอนด์มันเกี่ยวกับงานนี้ป่ะคะหรือว่า
ใช่ค่ะ งานนี้แหละค่ะ
อ๋อแล้ว
ถ่ายถ่ายโฆษณาไปแล้ว ใช่ค่ะ แต่วันนี้เป็นงานเปิดตัวก็เลย
อ๋อ
ให้มันแบบเต็มที่ไปเลย ให้คนแบบว่ารู้ว่าพวกเรากับ Carrier ตั้งใจกันแค่ไหนที่อยากจะมอบสิ่งนี้แบบความเย็นชื่นใจจากเอลซ่าให้ทุกคน
แล้ว
คิดว่าตัวเองเหมือนไหมคะตอนนี้
ไม่ค่อยนะ
เอล แต่แต่ชอบผมสีบลอนด์ไหมคะ
<laughs> ดีไหมคะ
ก็น่ารักอีกแบบเลยเข้ม
อิน inner มาไหมพอใส่แล้ว inner มันแบบมาไหม
มา
อืม
ใช่
อืม
ไหนปล่อยน้ำแข็ง
ถีบเท้าถีบเท้าใหญ่เลย
สนใจอยากเปลี่ยนลุคแบบย้อมจริงเลยไหมย่าเออเอามาแบบว่าเป็นสาวเปรี้ยว
ๆโอ้ลองแบบ
จริงเหรอคะ
ซ่า
หนูไม่เคยทำเลยในชีวิต
ไม่เคยไม่เคยเลยค่ะ
ทำไม่ได้เลย
สนใจไหมสนใจแบบลองทำจริงๆไหมย่า
เป็นพื้นที่
หรือต้องขออนุญาตพี่เดชก่อนณเดชน์ก่อน
พี่แบร์พี่แบร์พี่เดช
จริง ๆอะ
พี่แบร์
พี่แบร์
อ๋อค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
เออ
อยากทำค่ะ อยากทำค่ะ ต้องต้องรอดูค่ะ
เออ
วันที่พี่แบร์เห็นที่ชุดนั้นเขาว่ายังไงไหมคะ
อ๋อ
เขาก็บอกว่าน่ารักดี
อืม
น่ารักดี
วันวันนี้ส่งรูปที่แบบชุดเอลซ่าไปให้เขาดูยัง
ยังค่ะยังค่ะ
แต่เขาได้ดูแน่นอนพี่อ่ะพี่ถามเรื่องที่ดินหนูเลยเนาะที่ที่แม่ปาลง
เห็นที่คุณแม่
อ๋อค่ะ
อ๋ออันนั้น
บอกว่าไปนั่งไปนั่ง
พอจะเปิดเผยได้ไหมว่าที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
เอ่อได้แต่อยู่อยู่เขาใหญ่ค่ะ เขาใหญ่
อ๋อ
อันนี้เพิ่งไปซื้อเหรอ
ใช่ค่ะ ซื้อซื้อใช่
มันติดภูเขาเลยไหม
ใกล้ๆกับของของคิมหรือของพี่แบร์หรือกันนะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะอยู่อยู่อยู่ อยู่ในเขาใหญ่เออไม่ได้ในเขาใหญ่อยู่
ข้างนอก
in เขาใหญ่ค่ะ
เออทำ
อันนี้
เขาเรียกว่าตรงไหนอะ
ทำไมถึง
in เขาใหญ่
เป็นพื้นที่ที่แบบว่าถูกใจใครหมายถึงว่าคุณแม่
ไปเห็นหรือ
ไปเห็นก่อนหรือว่าตัว
คือจริง ๆเพื่อนคุณพ่ออยู่ในหมู่บ้านที่คุณพ่อชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพ่อก็อยากอยู่ใกล้ๆเพื่อน
อ๋อ
ก็เลยหาที่ที่แบบบรรยากาศมันได้
อ่า
อันนี้ก็คือซื้อให้คุณพ่อคุณแม่
ซื้อให้ทุกคนค่ะ
<laughs>
อ๋อเหรอ
บอกได้ไหมคะว่าใหญ่พื้นที่ประมาณไหน
หมดไปเยอะไหมคะ
ไม่ได้ใหญ่มากๆ ไม่ได้ใหญ่มากๆขนาดนั้นค่ะ
เท่าที่แม่ถ่ายในรูป
ประมาณนั้นใช่ค่ะประมาณนั้น
น่าจะกี่ไร่ได้
ไม่รู้
ไม่ไม่แน่ใจอะค่ะแต่ว่าก็ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ
คือตั้งใจจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ
อ๋อแม่เพิ่งทำอย่างนี้สองไร่ค่ะ
สองไร่
อ๋อสองไร่
อันนี้แม่ชอบหรือหนูชอบหรือพ่อชอบมากกว่ากัน
จริงๆพ่อชอบสุดค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าหนูก็ชอบจริงๆช่วงโควิดอะค่ะอยู่อพาร์ตเมนต์ค่ะก็เลยรู้สึกเอออยากมีแบบพื้นที่แบบปลูกผักอะไรอย่างนี้ก็เลยก็เลยแบบตัดสินใจกัน
อยากเป็นเกษตรกรเหรอลูก
มันมันมีความสุขมากเลยตอนที่เห็นอะไรค่อยๆเติบโต
อ่ะ เออเออ
อ๋อ
อันนี้คือแผนว่าจะปลูกอะไรยังไงนี่คือวาง
เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะน่าจะเริ่มปีนี้
อืมเริ่มปีนี้เลยเหรอ
เป็นสไตล์ไหนคะ
เริ่มเลยใช่ค่ะจริงๆซื้อมาซื้อซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
เราตีงบไว้ไหมคะแบบว่าปั้นงบตั้งงบเออไว้
เท่าไหร่เออ
เอาให้ดีเพราะว่าทำงานมาเยอะแล้ว
ประมาณ
ไม่รู้
แต่แต่อย่างค่าที่ดินก็น่าจะจะสูงมากแล้วไหมคะเพราะว่าในแบบว่าในพื้นที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยยากกว่าหน้าแข้งรวมมัน
ว่าที่มันสวย
สักเก้าหลักได้ไหมย่า
ต้อง พรีเซนเตอร์กี่ตัวคะ
เราหลังแบบสิบ
อุ้ยไม่รู้อ่ะไม่รู้ค่ะ
ร้อยละ
จริงๆแต่ว่าถ้าเพื่อแบบให้ครอบครัวเราก็คือได้มาอยู่พอมีที่
ค่ะก็ก็จริงๆเท่าที่เท่าที่ซื้อไหวค่ะ
บ้าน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 ที่จะทำจะเป็นแบบไหนสไตล์ไหน
ก็จะเป็นแบบว่าอิเอ่ออิตาเลียนเบาๆ
ร้อยล้าน
ทัสกันที่เหมาะกับกับพื้นที่
แต่ก็จะมีพื้นที่ปลูกผักอยู่
เก้าหลักร้อยล้าน
ใช่ค่ะ
จะมีเวลาได้ไปอยู่
สวนใหญ่ๆจริงๆก็ไม่ได้มันไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นค่ะก็น่าน่าจะมีเวลาไป
เพราะก่อนหน้าก็แบบมีที่พัทยาไปหนึ่งที่เหมือนกันใช่ไหม
อ่าที่นอร์
ค่ะจริงๆย่าโตโตที่พัทยาค่ะก็เลยแบบผูกพันที่นั่นอยู่แล้วก็เลย
คือตอนนี้มีที่พัทยานอร์เวย์กรุงเทพเขาใหญ่
แล้วก็มีอีกใช่ไหมคะ
หนูเป็นแบบเศรษฐีที่ดินหรือเปล่าลูกแบบว่ามี so many แบบหลายที่อะไรเงี้ยเออ
ทางใต้ทางใต้มียังคะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อืม
มีแผนจะซื้อที่อื่นอีกไหม
จะมี
อืมไม่ไม่
พอแล้วเหรอ
ที่ใต้เหรอคะ
ทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่อื่นที่ไหนอย่างเงี้ยบ้างเออ
ภูเก็ต
I don't know
พังงา
ต้องต้องไปดูค่ะจริงๆจริงๆเป็นคนชอบชอบ
อ่า
ธรรมชาติ
พื้นที่
แต่เดี๋ยวนี้นะคนบันเทิงเราก็แบบว่าซื้อเป็นที่ดินเก็บไว้กันเยอะมากสำหรับย่าเราเรามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ใช่ ดาราซื้อที่ดินเยอะมากเลย
จริงๆมาจากพ่อแม่โดยส่วนมากค่ะว่าว่าเขาอยากได้กัน
อืม
อ๋อ
<laughs> มันแบบอยากอยากมีอยากมีแบบที่พักตากอากาศที่ไม่ได้อยู่ในเมืองมากอะไร
แต่ส่วนใหญ่ก็จะซื้อเป็นเราก็เป็นทำเป็นบ้านพักตากอากาศใช่ไหมคะแบบแบบหรือว่ามองถึงแบบการขายต่อยอดใน
ใช่ค่ะ
ลงทุน
อนาคตลงทุน
อืมเป็นบ้านพักตากอากาศให้ให้กับที่บ้านค่ะอืม
น่าจะเสร็จปีนี้อยากให้เสร็จปีนี้นะคะอย่างที่นี่
อยากให้เสร็จปีนี้ค่ะน่าน่าจะเสร็จปีนี้ค่ะ
ตอนนี้เริ่มเริ่มอะไรโครงมาหรือยังเอ่ยออกแบบเสร็จหรือยังหรือ
เรียบร้อยแล้ว
หมายถึงว่า
ออกแบบเรียบร้อยแล้ว
แบบ อ๋อ ลงเสาเข็มยัง <laughs> เสาเอ็ด
ไปต่อใช่ไหม
ยังค่ะยัง
มีเริ่มไหมคะว่าจะเมื่อไหร่อะไร ยังโอเค
ได้ยัง
หนูสายตาหนูว่างเปล่ามากเลย
<laughs>
แต่ว่าพวกดีไซน์อะไรส่วนใหญ่คุณแม่กับคุณพ่อดูเป็นหลักไหมคะหรือว่าตัวย่า
เลือก
อ่าช่วยช่วยกันดูค่ะช่วยช่วยกันดูค่ะแต่ส่วนมาก ให้ย่าดูค่ะ
อ่ะอ่ะหนูใกล้ใกล้วาเลนไทน์แล้วเนาะอีกเป็นยังไงคะมีความคืบหน้าไหมเอ่ยว่าพี่แบร์ยังไงอะไรอย่างงี้
เออวาเลนไทน์แล้ว เออ
ทำงานค่ะ
อ๋อสรุปคือ
อืม
แต่ปกติ
ทำงาน
ทำงานใช่
ทุกปีก็จะเห็นแบบว่ามันจะมีภาพแบบ
ใช
โมเมนต์
ย่ากับพี่ณเดชน์ไปแบบ
่ตอนดึกตอนค่ำอ่ะ
ไปดินเนอร์ด้วยกันอะไรอย่าง
เปลี่ยนเปลี่ยนเวลากันไป
พี่พี่รออัปเดตตอนเช้าทุก
เงี้ยพี่ย่าก็มีเวลา
ทุกทุกปีเลยอ่ะ
<laughs> ต้องรอดูค่ะต้องรอดูยัง ยังไม่ ยังแบบ schedule ยังไม่ตรงกันค่ะ
อ๋อ
ต้องต้องรอดู
แต่อยู่กรุงเทพทั้งคู่เนาะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าเราก็ต้องมีอะไรเตรียมไว้ให้เขาแล้วแหละ
ได้แหละ
เราทำงานทั้งวันด้วยไหมวันนั้น
อ่า
แอบ แอบหวังใจลึกๆไหมคะจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่าง
เออถ้าเป็นวันนั้นขึ้นมาอย่างเงี้ย
แบบเนี้ย อ่า
<laughs>
<laughs> just like this
แอบหวังใจไหม
ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้นค่ะ
อ๋อเหรอ เอ๊ะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าไม่ เดี๋ยวจะพยายามทำเวลาให้เจอกันให้ได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ทำงานค่ะ
แต่หนูต้องสวยไว้ก่อนเนาะวาเลนไทน์
หนูสวยแน่นอนเพราะหนูไปทำงานหนูแต่งหน้าทำผมแล้ว
เออ
แต่งหน้ารอแล้ว
<laughs>
อ่ะค่ะ
หรือพี่ณเดชน์อาจจะแบบปลอมตัวเข้าไปเหมือนของคู่หมากคิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพี่คิมที่มา
ที่เราที่เราทำงานวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอาล่ะ
เออ
ลุ้นละหนึ่ง
I don't think so ค่ะ
เออ
ไม่ไม่น่า
เอเนาะอ่ะ
อ่ะถามถามถึงงานตกแต่งคิมแบบเพื่อนเพื่อนมีจะเตรียมฉลองสละโสดให้คิมไหมอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมแล้วค่ะเพราะว่า เอ่อ นักแสดงทางแก๊งเลยหาคิวกันยากเหลือเกิน
ใครเป็นแม่งานนะพี่ยา
<laughs> แบ่งแบ่งกันค่ะ
อืม
จริงๆคิมก็แอบเป็นแม่งานตัวเองพอสมควรค่ะ
กระซิบแบบ
นาง request ไปว่านางอยากได้อะไรในปาร์ตี้สละโสด
request ค่ะ
ถ้าเกิดมัน
แต่ว่าก็แล้วแต่พวกเราอะเนาะว่าเราจะตามใจแค่ไหน
อ่ะ
จัดหนักไหมคะจัดหนักไหม
ยังไม่รู้
เออ
อันนี้น่าจะแบบใกล้ๆพวกวันงานเลยไหมคะหรือว่า
ยังยังไม่ลงตัว
อาหารคิวก่อน
คือยังสรุปตอนนี้ยังสรุปกันไม่ได้ใช่ไหม
หาคิวอยู่
ใช่ค่ะ
อย่างอย่างความสองประเทศของเขานี่คือความพร้อมของพี่ย่าขนาดไหนคะที่เขาจะไปจัดสอง
เขาจัดสองสองประเทศ
ค่ะ
เออที่นี่กับต่างประเทศ
ก็ ล็อกคิวไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ก็คือพี่ยาก็จะไปร่วมงานที่ต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ
ซ้อมวิ่งไว้ยังคะ รับดอกไม้วิ่งรับดอกไม้
ดอกไม้ค่ะดอกไม้
อ่า
เอลซ่าเอลซ่า
หาองหาองศาดีแล้วใช่ไหม
นัดนัดแล้วใช่ไหม
พูดไปหลายรอบแล้ว <laughs> กับคิมว่า
เออ
ให้ยู
อยู่เล็งมาที่เขา
อืม
เออ
ค่ะ
อ่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ